สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้นะ ไม่การันตีนะคะ ว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกครั้งทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มา สาม อ่ะ รอบที่ผ่านมาดีกว่า อ่ะ รอบที่ผ่านมา รอบที่ผ่านมานะทุกคน นี่คือรอบที่ผ่านมานะคะ ที่ได้นะคะ ได้อะไรบ้างไม่รู้ จำไม่ได้ เยอะมาก แนวทางเยอะมาก แต่ละหุ้น โอ้โห วันหนึ่งทำแบบ มากหน้าหลายตานะหุ้นเนี่ย อืม ยืนยันด้วย ด้วยแบบนี้นะคะ แต่แผ่นกระดาษแผ่นเดียวนะ ยืนยันด้วยแบบนี้นะ มา ได้อยู่นะคะ ใครตามก็ได้ ใครไม่ตามก็ไม่ได้ มาบ้างไม่มาบ้าง เป็นเรื่องปกติธรรมดานะทุกคน เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคน รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคน แต่ แต่เนี่ย นอยเอ็กอะ ไอ้ ไอ้ลาวกาชาดคือแบบโอ้แบบปังๆนะ <laughs> ไม่รู้อะ ปังจริงนะ มาอย่างนี้เลยนะ เอาจริง อืม แล้วก็อย่ามาถามเรื่องสถิติย้อนหลังนะคะ ตอบให้ไม่ได้ค่ะ สถิติย้อนหลังนะ ตอบให้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า เราไม่มีเวลามา อัน อันยังเกาะ ไม่มีเวลามาดูสถิติย้อนหลังอะทุกคน ไม่ได้แบบมา คืออาจารย์ท่านอื่นอาจจะแบบมีสมุดเล่มใหญ่ๆเนาะ แบบเขียนสถิติอะไรเงี้ย เราไม่มีค่ะ เราไปหน้าอย่างเดียวเลยนะคะ คือ เก่าไปใหม่ก็มาค่ะ แค่นั้นเอง อ่ะ ไปเรื่อย
น้ำแข็งสิบบาท
อ่ะ มา รอบนี้นะ อันนี้คือของเมื่อวานเนาะ มารอบต่อไปนี่นะคะ คือของจริงคืออันนี้คือวันนี้นะทุกคน ดูวันที่ให้ดีนะคะ ดูปากกา เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ปากกาไฮไลท์เนี่ย อ่า นะคะทุกคน ไปสามหกเลยค่ะ สามสอง สามหก สามเก้า หกสอง หกห้า หกเก้า นะ ถ้าใครไปแค่นี้นะคะ สามสอง สามหก สามเก้า หกสอง หกห้า หกเก้า นะคะ ใครไลน์มาเนาะ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มานะทุกคน ก็คือ วันไหน คลิปอะ แนวทางลงไม่หมดนะทุกคน บางที แล้วแต่เนาะ อืม เนี่ยถ้าคลิปตัดไปก็คือไม่มีแล้วไม่จบแล้วทุกคน เพราะว่า ความจำเต็มบาย เพื่อนเล่น นี่นะคะทุกคน ลาวสามลาวนะคะ ดูให้ดีนะคะ ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ไปศูนย์ห้าไปศูนย์เห็นไหมไปไปศูนย์สองห้าศูนย์สองห้าสองอ่าศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดแล้วก็สองหนึ่งสองห้าสองแปดเราเจาะสองหนึ่งสองห้าสองแปดให้อยู่นะคะอ่ะแต่ถ้าตัวศูนย์ห้าเนี่ยเราไม่ได้เจาะเพราะว่าเขาเป็นตัววิ่งรูดใช่ไหมเราก็ไม่ได้เจาะให้อะไรเงี้ยทุกคนเออนะคะไปนี่นะคะ ดูให้จบแล้วก็คุณก็จะได้ครบทุกหุ้นนะทุกทุกทุกแนวทางนะคะ ทุกคน อันนี้คือสี่ใบนี่คือรวมกันก็ถึงกี่หุ้นแล้วนะ หุ้นใบละสามอ่าสิบสิบหุ้นละอ่าสิบหุ้นแล้วนะคะ แค่สี่ใบนี่ก็สิบหุ้นแล้วนะทุกคน แก้วชอบทำแบบนี้ค่ะ ไม่ได้แยกให้นะ ไม่มีเวลาแยกทุกคน แต่แก้วว่าไปไปอ่าไปไปไปแบบนี้ดีแล้ว เพราะว่ามันสามารถดึงกันได้นะทุกคน ถ้าไม่มั่นใจเราก็ไม่ทำให้เนาะอืม มาก็คือมาไม่มาก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ่อมให้นะทุกคนอ่านี่สามรัฐอยู่นี่เด้อพี่น้องมาเด้อแป๊บนึงแป๊บนึงกระดาษหมดแล้ว <laughs> ลืมนี่สามรัฐอยู่นี่ เปลี่ยนเล่มใหม่แล้ว นี่คือเปลี่ยนเล่มใหม่แล้วนะคะสามรัฐ วี ไอ พี นะคะทุกคนสามรัฐ วี ไอ พี นะคะวันนี้มี วี ไอ พี เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เพราะว่า ปกติหยุดค่ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ